พอใช้
นี่ ผมเพิ่งเอาชุดไอ้เนี่ยนะไอ้ป้องกันโควิดเนี่ยไปแจกให้โรงพยาบาล
เรียกชุด พี พี อี
ชุด พี พี อี เนี่ยจากมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยไปแจกให้โรงพยาบาลดูเอาไปแจกให้ต่างประเทศโอ้ยหายโรงพยาบาลบ้านค่ายก็ขาดอยู่ โรงพยาบาลระยองก็ไม่มี ชุดหนึ่งตั้งสี่ห้าร้อยโอ้ย เอาไปแจกเขาทำไม ดูแลประเทศดีหรือยังโอ้ยงาม
เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นนะจากชุดสี่ร้อยกว่าบาทตอนนี้เป็นเจ็ดร้อยแล้วเนี่ย
นี่อยู่ที่บ้านผมก็มี เนี่ยผมเอาชุดนี้ไปแจก เนี่ยผมเอาชุดอย่างเงี้ยไปแจกโรงพยาบาลบ้านค่ายนะครับห้าสิบชุด
แล้วก็
วังจันทร์หนึ่งร้อยชุด
วันจันทร์แล้วก็แยกไปเขาชะเมาอีก
แล้วก็เขาชะเมาอีกนะครับแล้วก็อีกหลายที่นะชุดนี้ไปแจก
อืม
นะครับชุดป้องกันโควิดเนี่ยผมเอาไปแจก
ชุดพี พี อี ชุดป้องกันสารเคมีในโรงงานไง
ไม่ใช่ของผมนะครับเป็นของมูลนิธิเป็นของมวลชน เป็นของคนมูลนิธิเป็นของเอกชนเอาไปแจก
ดีด้วยมันขาด
แต่
ใส่
ผู้บริหารประเทศเอาไปแจกคนอื่น
ในประเทศอาเซียน้
โอ พ่อจ๋า
ใ
ทำไมไม่แจกคนในประเทศก่อนล่ะพ่อ
ช่
พ่อเอ๋ยพ่อครับ
แป๊บเดียวเดี๋ยวมัน
ทำไมพ่อไม่แจกคนในนี้ก่อนนะพ่อโธ่
เป็นเหมือน
แล้วพวกหมอพวกคนพยาบงพยาบาลเขาจะเอาที่ไหนซอย
เหมือนผ้ากระดาษไปชุบน้ำยา
แล้วก็บอกว่าของขาดตลาดโอ้ยพ่อจ๋า ก็เนี่ยพ่อจะไม่โดนด่าได้ยังไงล่ะพ่อ
ผมว่าก่อนจะมีโค้ช
โธ่
ขาดง่ายไหม
เฮ้ย
โดนลมโดนลมโดนอะไรมันก็ขาด
นาย นายจริงๆแอะแอะทีโพ
ส่วนมากมันจะขาดตอนบางทีตอนใส่มันร้อนไง
เนี่ยบ้านค่ายบอกหายากชิบเป๋งเนี่ยชุดอย่างนี้แม่งขายกันสี่ห้าร้อยแล้วเนี่ย
ใส่ประจำเลย
แต่ในประเทศบอกว่ามันหมดมันขาดตลาด
ร้อน พักเดียวเลยมันโทรม
ยิ้มสวยๆในประเทศบอกว่ามันหมดมันขาดตลาด
นักมวยชอบเอาไปใส่จะลดลดน้ำหนัก
แต่เอาไปแจกต่างประเทศ พูดแล้ว ชุดนี้ในประเทศไม่มีขาดตลาดหาซื้อยากราคาแพง แต่เอาไปแจกต่างประเทศ โอ้ยไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะแต่เขาเล่ามาเขาพูดมา
เดี๋ยวถ้า ออกข่าวออกข่าวในเดลินิวแล้วมาตอนบ่ายบ่ายสอง ออกข่าวของเดลินิว
นี่ ในระยองแม่งยังหาซื้อไม่ได้เลยนะ ในระยองแม่งชุดสี่ร้อยกว่าบาทกับห้าร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เจ็ดร้อยแล้วที่แอนบอกวันนี้
หาซื้อนะในประเทศเราเขาบอกของขาดตลาดผลิตไม่ทันนำเข้าไม่ได้ส่งออกไม่มี แต่เอาไปแจกเขา โอ้ย โอ้ยกูสนุกสนานกับชีวิตเหลือเกินไอ้งามไส้
เขาเรียกว่าเอาหน้าแต่ไม่เอาชีวิตประชาชนไว้
โอ้ย พวกคุณเอ้ยบัดคำชีว่าหูขี่ โอ้ย สุดยอดเลยพวกคุณ เนี่ย มันคือ นี่เพิ่งเอาชุดนี้ไปแจกในโรงพยาบาลวังจันทร์เนี่ยเพิ่งเอาไปแจกโรงพยาบาลวังจันทร์ไปถามหมอไปถามพยาบาลมันจั๊กกะบุ๋มนะครับไปกับทีมงานร่วมกตัญญูวังจันทร์เอาไปแจก ร้อยชุด หมอพยาบาลบ่นโอ้หาซื้อยากชุดสี่ห้าร้อย มาโรงพยาบาลบ้านค่ายผอ.โรงพยาบาลบอกโอ้โหนี่ในระยองหาซื้อยากสั่งก็ไม่มีสั่งยังยากเลยเอา
เดี๋ยวนี้เจ็ดร้อยแล้ว
<laughs> แต่มีแจก โอ้ยขำว่ะโอเค
คุณอุไรพัฒน์สิทธิชิคาถามอะไรคะเมื่อก่อนคุณเชียร์เขาไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ย ตลกอะไรนะ
เอ่อขำอะไรคะเมื่อก่อนคุณเชียร์เขาไม่ใช่เหรอคะ
เชียร์อะไรคุณเอาข่าวที่ผมเชียร์เชียร์อะไรเชียร์อะไรเชียร์ตรงไหน นะครับผม <laughs> เชียร์เชียร์ใคร คุณอย่ามาเรียกแขกตอนนี้เลยคุณชื่ออะไรวะ ไอชื่ออะไรเนี่ย ผมนะครับในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างที่ผมพูดดีก็ว่าดีไม่ดีก็ด่าได้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งอวย นะครับนะฮะ มัน <laughs> ระยองชุดกับห้าร้อยยิบหายชุดเนี้ย นะครับผมนะ ระยองเนี่ยนะครับผมนะฮะ นะฮะชุดเกือบห้าร้อยผมเอาไปแจกแล้วนะครับวังจันทร์เขาชะเมาโรงพยาบาลบ้านค่ายเอาไปแจกแล้วจุดละห้าสิบชุดจุดละร้อยชุด <laughs> หมอบอกผอ.โรงพยาบาลบอกโอ้หาซื้อยากโรงพยาบาลสั่งยังไม่ได้โรงพยาบาลสั่งยังไม่มีแต่มีไปแจกต่างประเทศ ครับ เฮ้ยมันตลกจริงไอ้ฮาจริงฮาน้ำตาไหลเลยกู โอ้ เอาอะไรแล้วเอาปากท้องอย่าเพิ่งเอาหน้าพระคุณเอ้ย เนาะ
คอมเมนต์มาเมายาดองเหรอ
เออเอาปากท้องก่อนอย่าเพิ่งเอาหน้าเอาปากท้อง
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ